เก๊กฮวย
ปลูกแล้วครับ
ใช้ระยะการปลูกเวลาเท่าไหร่คะ
ยายเป็นคนปลูกเอง
อ๋อ ก็คงจะไม่นาน
ไม่นานแล้วครับ
ซื้อพันธุ์มาจากไหนคะ
ไม่รู้แกซื้อมาจากไหนเหมือนกันครับ
อ๋อ เราก็ใช้การปลูกแบบนี้เนาะ
เห็นในเฟซมั้งครับ แล้วก็ซื้อมา อ๋อ แล้วก็ขยายไปเรื่อย
ประมาณกี่เดือนก็ออกดอก อันนี้คือดอกเก๊กฮวยนะเนี่ยค่ะเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อ อยู่ที่ 45 วัน
แป๊บเดียวเอง
อ๋อ เพิ่งเคยเห็นนะคะ นี่ก็คือดอกเก๊กฮวยนะคะเนี่ย
มันไม่มีดอก มันไม่มีลูก
เก็บแล้วเอาไปทำยังไงต่อคะ กระบวนการ
เอาไปตากแดดแล้วก็ต้มครับ หรือใส่น้ำชงกินเลยก็ได้ครับ ใส่น้ำร้อน
ตากแดดไว้ประมาณกี่แดดคะ
จนแห้งเลยครับ
จนแห้งเนาะ สามารถเก็บรักษาไว้แบบไหนคะ
ใส่ถุงเลยครับ
ใส่ถุงไว้เลยเนาะ ครับ อ๋อ นี่เพิ่งเคยเห็นนะคะ ว่าดอกเก๊กฮวยจะเป็นแบบนี้ เคยแต่ดื่ม เห็นไหมนะ ก็บอกว่าเพิ่งเห็นครั้งแรกเหมือนกันเนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย อยู่ที่ค่ายจิระนนท์เนาะ
ครับ
นี่นะคะ นี่ที่เก็บได้แล้วก็คืออยู่ในกระแป๋งเนี่ยนะคะ เนี่ย เป็นดอกเก๊กฮวยนะ โอ้ นะคะ
ข้างบนก็มีครับ
เพิ่งเคยเห็นนะคะเนี่ย ดอกเก๊กฮวย
ข้างบนก็มีครับ
อ๋อ ตากไว้ข้างบนก็มี เขาขายกันโลเท่าไหร่คะเนี่ย ดอกเก๊กฮวย
300 ครับ
300 เฉพาะที่แห้งแล้วเนาะ น่าสนใจ ไอเราก็นึกว่าดอกเบญจมาศเล็ก <laughs> ที่ไหนได้ดอกเก๊กฮวยนะคะเนี่ย ดอกเก๊กฮวยนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย วันนี้ก็ทางสหกรณ์นะคะ ลงพื้นที่นะคะ มาที่ค่ายจิระนนท์ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวจะไปดูฝั่งนู้นนะคะ จะอยู่ติดฝั่งนู้นก็จะเป็นลำน้ำชีนะคะ ซึ่งเคยมาก่อนหน้านี้หลายปีแล้วนะ จะเป็นทีมของสื่อสารมวลชนสุรินทร์นะคะมา ซึ่งน้อยหน่าจำได้นะ สาธุ ศาลตายายนะคะ ตอนนี้บอกก่อนนะ เจ้าที่เจ้าทางนะคะ เนี่ยรถเก่านะคะ รถเก่า ที่นี่คือบรรยากาศนะคะ สดๆ โดยค่ายจิระนนท์ เห็นไหมเนี่ย โอ้โห แล้วก็ปลูกกันแบบนี้เลยนะคะเนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย เก๊กฮวย กระเจี๊ยบนะคะเนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย กระเจี๊ยบ นี่นะคะ กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบทั้งนั้นเลยนะคะ โอ้โห มีอยู่ทุกที่นะ เก๊กฮวยนะคะ นี่ก็จะมีบรรยากาศให้ชื่นชมนะคะ ที่นี่ของเก่านะคะ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นนะคะ จะขึ้นบ้าน โดยอาจารย์นะคะ แกกำลังพาทีมงานไปดูนะคะ กรุณาสวมรองเท้าก่อนขึ้นบ้านด้วย ไม่ต้องถอด อ๋อ นะคะ อ๋อ ก็ขอบคุณมากเลยนะ วันนี้เปิดให้ดูนะคะเนี่ย อ่ะ ขึ้นเลยนะคะ ขึ้นไปพร้อมๆ กันนะคะเนี่ย เราก็ขึ้นด้วยความระมัดระวัง
นี่เก็บสิเอามาอุ้ยมา
นะคะเนี่ยโดยบรรยากาศข้างบน
สาวสาวสาว
โอ้โห
เขามีคำขวัญทุกเสาเลยนะขออาจารย์พอมีคำขวัญทุกเสาเลยอ่ะ
สวยไหม ทีมเฮ้ยเหน็บคนละข้างสองข้างแล้วเรา
ข้างๆนั้นก็คือดอกเก๊กฮวย
เหน็บคนละข้างสองข้างนะพวกเราเนี่ย บ้านนี้ก็ทาสแมวเหรอคะ
นะคะ ได้เลยนะคะ
ทาสแมวเหมือนกันเหรอคะ
โอ้
พี่แมว
นี่นะคะ บรรยากาศข้างบน จะเป็นบรรยากาศแบบเก่าๆโอ้นี่ก็คือการตากนะตากดอกเก๊กฮวยนะคะเนี่ย โอเคนะคะเนี่ย
มาดูดอกเก๊กฮวย
ดอกเก๊กฮวยเนาะ